สวัสดีครับ คุณลูกค้าแบรนด์ตาประกอบทุกท่าน ผมหมอมลยืดเหยียดเฉพาะทาง วันนี้ผมจะมาสาธิตเรื่องของชามือและชาเท้า เรามาเริ่มเรื่องของชามือนะฮะ
มาเริ่มที่อาการมือชา โดยท่านี้จะเริ่มได้ทั้งอาการชามือและอาการนิ้วล็อกได้เลย หงายมือไปด้านหน้า เอามืออีกข้างจับบริเวณนิ้วมือ 4 นิ้ว แล้วพยายามดึงเข้าหาตัว ทำค้างไว้ 30 วินาที จากนั้นบิดตัวไปข้างซ้ายและด้านขวา ทำข้างละ 30 วินาที แล้วก็ยกขึ้นเหนือหัว ทำค้างไว้ 30 วินาที ทำสลับข้างกันข้างละ 2 เซต เสริมเพิ่มเติมสำหรับใครที่มีอาการนิ้วล็อกหรือชา ให้จับนิ้วนั้นแล้วดึงเข้าหาตัวเหมือนท่าแรก แล้วก็บริหารนิ้วมือง่ายๆ กำแบบ่อยๆ บวกกับหมุนแขนไปข้างหลังและข้างหน้าข้างละ 30 ครั้ง ต่อมาเป็นการยืดเท้า กางขาออกเล็กน้อย แล้วก้าวเท้าออกมา ก้มตัวลงไปเอามือจับข้างเท้า ทำข้างละ 30 วินาที ท่านี้จะโดนเส้นเอ็นด้านข้าง ท่าต่อไปกางขาออกเล็กน้อย ก้มตัวลงไปเอามือจับปลายเท้า ทำข้างละ 30 วินาที ท่านี้จะโดนกล้ามเนื้อน่องและโคนขาหลังเป็นหลัก ท่าสุดท้าย ท่าบริหารง่ายๆครับ หมุนเท้าเข้าออกข้างละ 30 วินาที
ผมขอแนะนำนะครับ ผู้ที่มีอาการปวดเรื้อรังทุกท่าน ทานสมุนไพรควบคู่กับการยืดเหยียดเฉพาะทาง ทานอาหารครบ 5 หมู่ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ ฝากไว้ด้วยนะครับ เจ็บป่วยคาใดนึกถึงสมุนไพรตาประกอบ